เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณจิ๊บเทพอัดกวินอนันต์ ซี อี โอ LOVEiS Entertainment ผู้ก่อตั้งมูลนิธิ LOVEiS Music ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวมูลนิธิ LOVEiS Music อย่างเป็นทางการที่ Lido Connect ค่ะ โดยมีตัวแทนค่าย LOVEiS Entertainment และค่ายย่อยในสังกัดเข้าร่วมงานได้แก่หนุ่มนนท์ธนนท์ติน และภูธันวาค่ะ เข้าร่วมงานเพื่อแชร์ประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนดนตรี ได้สานต่อความฝันในการเรียนดนตรีในสถาบันชั้นนำของประเทศค่ะ โดยมูลนิธิ LOVEiS Music เกิดขึ้นมาจาก passion เกี่ยวกับดนตรีของคุณจิ๊บ หลังจากที่ได้คลุกคลีในแวดวงดนตรีทั้งในฐานะผู้บริหารค่ายเพลง และในฐานะของศิลปิน ด้านมูลนิธิ LOVEiS Music จะมีการสนับสนุนการเรียนการสอนดนตรี มีการเวิร์กช็อปดนตรีเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและเยาวชน เพื่อสร้างสังคมของการสนับสนุนด้านดนตรีให้กลุ่มเป้าหมายอย่างสร้างสรรค์และมีคุณภาพค่ะ โดยจะผลักดันดนตรีสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย และมูลนิธิ LOVEiS Music ค่ะ มีการจัดเป้าหมายหลักๆ สาม อย่างเอาไว้คือ หนึ่ง ทุนการศึกษา สอง ค่าสอนดนตรี สาม ให้ความร่วมมือกับองค์กรการกุศล เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมด้านดนตรีค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงจากศิลปินวง Hive เพื่อมาร่วมสร้างสีสันปลุกอารมณ์ด้วยดนตรีให้คึกคักกันไปทั้งงานค่ะ
จริงๆเราคิดเรื่องนี้มานานละแล้วก็ ใช้เวลาในการในการจดทะเบียนในการอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ถึงวันที่ที่สามารถทำได้สำเร็จละนะครับ หวังว่ามูลนิธิจะมีประโยชน์ในในสังคม จริงๆแล้ว คำว่ามูลนิธิเนี่ยเราคิดมาตั้งแต่ผมเข้ามาทำ LOVEiS ใหม่ๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยว่าอยากจะมีการต่อยอดตรงนี้นะ แต่ที่ดำเนินการจริงๆจังๆเนี่ยประมาณหนึ่งปี นะประมาณนึงใช่ไหมเราก็จะมีประสบการณ์นะใช่ป่ะเขาก็จะเล่าให้เราฟังว่า พี่ๆน้องๆคนรอบตัวของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาจากที่ไหนอะไรยังไง อย่างตินวันนี้ก็เป็นอาจารย์ด้วยก็จะเล่าเรื่องลูกศิษย์ให้ฟังเล่าเรื่องที่มหาลัยให้ฟังอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็เราก็จะพบว่ามันมีมันมันมีมันมี ข้อจำกัดอยู่ นะฮะเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราเข้าไปช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยก็คงจะดีอย่างในมหาเอ่ออย่างในมหาลัยเนี่ยคณะอาจารย์เขาก็จะมีเกณฑ์การ เลือกอยู่แล้วนะฮะว่าจะต้องมีเอ่อ เขาเรียกอะไรสเปคยังไงบ้างนะครับซึ่ง ซึ่งเราก็สเปคนะเขาเรียกสเปคเมื่อวานเขาเรียกอะไรเออ
สเปคสเปคอ่ะ ตั้งใจเรียนดีโน่นนี่นั่น
อ่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เอ่อเป็นหน่วยสนับสนุน นะครับหรือว่าตามโรงเรียนเนี่ยเขาตอนนี้โรงเรียนส่งมาเยอะมากแล้วนะครับเราก็จะมีคณะกรรมการของเราเนี่ยในการคัดกรอง ว่าที่ไหน ที่เราสามารถไปทำได้อย่างเร่งด่วนมากที่สุดแล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
ของผมเหรอเอ่อของผมจริงๆของผมโอกาสมันหายากสำหรับผมนะตอนนั้นนะแต่ว่าเข้าใจได้ด้วยแหละเราก็เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่พรสวรรค์อะไรเลยอะเราเราเราไปด้วยการที่เราทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ในพื้นที่ของเรามันโอกาสมันไม่ได้หาได้ง่ายขนาดนั้นหรือสมมติอะอย่างสมมติผมอยากเข้าใจเรื่องของการร้องเพลงมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ผมแบบอยากตั้งวงกับเพื่อนๆ หันไปทางไหนเครื่องดนตรีมันไม่มีใครแบบ มีประจำตัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันราคาสูงครับมันราคาสูงหรือว่าอยากมีประสบการณ์ร้องเพลงก็ต้องไปร้องลูกทุ่งก่อนนะเท่านั้นเพราะว่าต่างจังหวัดมันไม่มีเวทีสตริงมันไม่มีการจัดอีเวนต์หรืออะไรอย่างเหล่านี้ด้วยซ้ำมัน มันไกลถึงขั้นนั้นน่ะมันไกลถึงขั้นนั้นทั้งที่จริงๆเราก็ถือว่าอยู่ภูเก็ตเหมือนกับตัวเมืองนะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันไม่มันไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่เราสนใจ เพราะนั้นแบบตัวผมมามาในครั้งนี้ก็คือแบบอยากอยากมาบอกต่อน้องๆแหละว่าแบบเออไม่อยากให้พลาดกันเพราะว่าจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมว่ารับจบและเต็มระบบที่สุดนะตอนนี้เลยอะสำหรับผมนะ <laughs> ที่เรียนก็มีนะครับมาสองมหาลัยชั้นนำของประเทศมีที่เล่นมีเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีก็ไม่ได้จัดแบบแบบว่าชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ยจัดแบบพยายามให้มันครบที่สุดครบวงจรที่สุดแล้วน้องๆสามารถเริ่มต้นได้ดีในขณะเดียวกันก็มีคุณครูที่ support ครับในเรื่องของการเรียนเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเราวิ่งได้ไม่ดีเลยถ้าเราเดินไม่เป็นเพราะนั้น
อืม
การการที่เราเข้าใจพื้นฐานมันควบคู่ไปด้วยกับการเริ่มต้นมันมันดีเสมอตัวผมวันนี้นี้พอเอ่อรับทราบว่าว่าพี่จี๊บเนี่ยเขามีโครงการนี้คือจริงๆตอนแรกเนี่ยพี่จี๊บยังไม่ได้แจ้งผมด้วยนะคือคือไม่มีใครบอกเพราะว่าทุกคนก็เหมือนเกรงใจว่าเราว่างไม่ว่างแต่ผมไปเห็นผมเป็นคนกดไลค์คนแรกๆแล้วผมบอกพี่จี๊บว่าผมผมขอมาด้วยได้ไหมผมรู้สึกว่าสิ่งสิ่งที่พี่จี๊บกำลังทำอยู่ตอนนี้มันมันดีมากๆเลยแล้วผมพอช่วยหน่อยได้ก็ก็จะพยายามเข้ามาช่วยอะไรเงี้ย
จะได้เห็นนนท์เห็นตีนเห็นครูเข้าไปช่วยในห้องเรียนที่สอน
จริงๆหวังว่าหวังว่าจะมีโอกาสที่เข้ามาซึ่งผมว่าจริงๆมันมันใกล้พวกเรามากๆเลยล่ะมากๆเลยแล้วก็เราผมว่าน้องๆอ่ะที่เหลือก็เป็นขึ้นอยู่กับตัวน้องๆจริงๆแล้ว ตอนนี้ใช่
ผมมาเป็นตั้งแต่อ่าคนคนหนึ่งเด็กมปลายที่ได้เข้ามหาลัยเหล่านี้ใช่ไหมครับแล้วก็จนจบมาเป็นอาจารย์อ่ะจริงๆผมก็เห็นหลายสิ่งว่า สิ่งเหล่านี้มันต้องมีต้นต้นทุนอะ ซึ่งอ่าใช้เยอะระดับหนึ่งซึ่งแต่ละครอบครัวก็มีไม่เท่ากัน แล้วยิ่งพออ่าพี่จี๊บแบบเสนอโอกาสที่จะมอบต้นทุนเหล่านั้นช่วยคนอ่ะผมคิดว่ามันมันช่วยได้มากจริงๆนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่า อ่าขอบคุณแทนไปก่อนเลยแล้วก็ใครที่อยากจะมาร่วมอ่ะผมอยากให้ตั้งใจนะเพราะว่า มันดีมากๆจริงๆครับที่จะมีคน support เราก็ขอให้ตั้งใจครับ
ก็ถ้าอย่างประสบการณ์ปูเนี่ยครับก็จะเห็นเพื่อนๆจากหลายๆจังหวัดครับจากในมหาลัยอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถมากครับแต่ว่าเขาขาดโอกาสเช่นอย่างเช่นจำนวนทุนที่อาจจะไม่ได้มีมากเพียงพอสำหรับเอ่อความสามารถของทุกคนในคณะอะไรอย่างนี้ครับก็มูลนิธิ LOVEiS ก็สามารถทำให้เพิ่มโอกาสในการสร้างมาตรฐานแล้วก็พัฒนา ของนักเรียนนักศึกษาของมหาลัยของแต่ละที่นะครับทำให้มันพัฒนาขึ้นมาอีกแล้วก็มีความตั้งใจให้นักเรียนมีความตั้งใจเพิ่มขึ้น
เรากะทำที่นี่ด้วยแล้วก็ที่ค่ายด้วย
อืม
นะฮะที่ค่ายก็ที่ค่ายเนี่ยมันจะมีห้องเขาเรียกอะไรห้องซ้อมอยู่แล้วนะครับแล้วจะมีบางคลาสที่
อ่า
จะให้เด็กนักเรียนเนี่ยไปเล่นที่ที่ห้องซ้อมนั้นเลยเพราะว่ามันนอกจากเป็นห้องซ้อมแล้วเนี่ย น้องๆที่ไปอาจจะมีโอกาสได้เดินผ่านพวกนี้บ้าง
อ่า
อ่าก็เป็น inspiration ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศของการทำงานที่ค่ายด้วยครับ
ใช่เขาเป็นอนาคตอ่ะใช่ไหมวันนี้อย่างเงี้ยเขาทุกคนก็เป็นน้องๆอ่ะแล้วก็กว่าจะเป็นเขาวันนี้มันก็ใช้เวลาทีนี้แต่เวลาในโลกเนี่ยความรู้สึกผมนะมัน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 น้อยลงมันสั้นลงนั่นแปลว่าถ้าเราจะต้องทำตามวิถีร้อยปีก่อนเนี่ยที่มันต้องใช้เวลาขนาดนั้นเนี่ยวันนี้มันอาจจะช้าเกินไปการที่เราสามารถเป็นสะพานเชื่อมอะไรบางอย่างได้เนี่ยให้มันทำงานได้เร็วขึ้นนะฮะการมีอาชีพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอายุยี่สิบห้าอีกแล้ว
อืม
น้องๆบางคนมีตั้งแต่สิบกว่าอายุสิบกว่าก็ก็หาเงินได้เองแล้ว
อืม
นะฮะดนตรีก็เป็นหนึ่งในอาชีพนั้นๆถ้าเกิดเราสามารถทำให้มันกระชับได้มากขึ้นมีมาตรฐานที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกคนสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ย
โอ้โหผมมีส่วนร่วมน้อยสุดเลยฮะ เอาเอาพี่จิ๊บพี่จิ๊บไหม
เขา นี่คือเขาคือคนที่แบบพี่ผมมาคนแรกนะพี่ผมอยากมาผมช่วยอะไรเงี้ยเราก็
อืม
appreciate มากอะไรเงี้ยเพราะนนท์ก็เป็นคนดนตรีนะครับทุกคนในนี้เป็นคนดนตรีแล้วก็คนในค่ายเองทุกคนเนี่ยนะฮะก็พยายามมากที่จะแบบพี่มีอะไรบอกนะอะไรเงี้ยอยากอยากจะเข้ามาจอยอยากเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยเราก็เกรงใจทุกๆคนมากๆเรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยอย่างที่นนท์บอกแล้วก็คิดว่าทุกคนมาด้วยความเต็มใจนะฮะแล้วก็อยากจะส่งต่อ
อืม
ให้กับเจนต่อไปอ่ะนนท์เอาซะหน่อย
พี่จิ๊บฝากฝากเลยฮะ ฝากเอ่อกิจกรรมนี้ครับ น้องๆต้องตั้งใจแค่ไหน อย่างไรบ้าง เพราะว่าจริงๆ เหลือแค่น้องๆแล้วนะ
ใช่ใช่
คือ ที่เล่นก็มีที่เรียนก็มีเครื่องดนตรีก็พร้อมอะไรเงี้ย มหาลัยก็พร้อมจะรองรับ เพราะนั้นวัดที่คนอย่างเดียวเลยนะพี่จิ๊บฝากเลยฮะกิจกรรม
เวลาเวลามีคนมาผมก็เป็นพี่ระดับหนึ่งใช่ไหมเวลามีน้องๆมาขอพรน่ะผมมักจะบอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จเท่ากับความตั้งใจนะ
อืมตั้งใจแค่ไหน
มันจะเป็นอย่าง มันจะเป็นอย่างนั้นเสมอ
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยตั้งใจซะนะครับแล้วก็โอกาสมันบางทีมันไม่ได้มาง่ายๆ
ครับ
เราพวกเราทุกคนรู้
ใช่
เอ่อฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมาแล้วเนี่ยนอกจากคว้าไว้แล้วต้องจับมันไว้ให้มั่น
ครับ
นะครับอย่าปล่อยมันไป
ฝากได้ที่เพจครับ
ใช่เราไปดูที่เพจ
LOVEiS Music Foundation ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ